สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านพระเครื่องขนมหวานนะคะ วันนี้ก็จะนำเหรียญเสมานะคะลีลา 25 ศตวรรษนะคะ มานำเสนอเพราะว่าเป็นเหรียญที่กำลังมาแรงเลยนะคะ ตอนนี้นี่นะคะ เหรียญเสมาพระลีลา 25 พุทธศตวรรษนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ จังหวัดนครปฐมปี 2500 นะคะ เป็นพระเครื่องที่มีพิธีการสร้างและพุทธาภิเษกที่ดีมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นพิธีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ และก็มีเกจิทั้งหมด 108 รูปนะคะ ร่วมปลุกเสกในครั้งนั้นนี่ค่ะ แล้วก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ รัชกาลที่ 9 นะคะ ทรงดำเนินประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์นะคะ ในวันที่ 28 ปี 2498 นะคะ และก็ทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปจำลองนะคะ แล้วก็ทรงกดพระพิมพ์พระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษเนื้อดินนะคะจำนวน 30 องค์นะคะ ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ปี 2500 นะคะ เป็นพิธีที่ใหญ่มากๆเลยค่ะในตอนนั้น แล้วก็เกจิทั้งหมด 108 รูปนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ สร้างปี 2500 นะคะ องค์ละ 950 บาทนะคะ องค์ละ 950 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็จะได้รับบัตรรับประกันพระแท้ไปแบบนี้นะคะ องค์ละ 950 บาทนะคะ รับประกันแท้แล้วก็บัตรก็แท้นะคะ ถ้าใครเช่าไปนะคะ สามารถสแกนที่ QR code ตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มีทั้งบัตรเกนะคะ แล้วก็พระก็เกด้วย ก็ต้องระวังกันหน่อยนะคะ อันนี้องค์ละ 950 บาท รับประกันแท้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็รับประกันบัตรให้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจติดต่อที่ 0644419878 นะคะ ID Line 0644419878 นะคะ ขอบคุณค่ะ